สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox Map The Hatch นั่นเองนะผมก็คือ map กิจกรรมอีเวนต์ของทาง Roblox นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกิจกรรมที่สามเองหรือว่าภารกิจที่สามก็คือภารกิจรูปพระจันทร์นะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่สองเนาะก็ได้มาจากภารกิจนะครับไม่ได้มาจากการเล่นเกมนะครับ นี่เลยให้ทุกคนวาร์ปมาที่ดวงพระจันทร์เนาะแล้วก็ว่ายน้ำมาตรงนี้นะครับผมเพื่อจะทำการไปเล่นมินิเกมนั่นเองแล้วเราจะไปหาไข่กันนะครับ map แรกเนาะผมก็จะเล่นเรียงไปเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้ทุกคนงงนะครับ เล่นเรียงไปเลย โอเค map แรกคือ map นี้นะครับให้กดเล่นนะครับ หลังจากนั้น ให้เดินไปหาใน map ของผมอยู่ในป้ายของผมอยู่หลังป้ายนี่นะครับ แต่ของทุกคนอาจจะอยู่ที่อื่นนะ อ่า ได้เป็นสีเขียวอีกหนึ่งฟองนะครับผม ต่อไปเป็น map นี้นะครับคุณยายกำลังนั่งขี้มูกไหลอยู่นะครับ ก็กด easy หรือว่าง่ายนั่นเองนะครับผมกดไปเลย หลังจากนั้นเราจะถูกวาร์ปมาในนี้นะครับผมแล้วก็เล่นไปตามปกติครับ ทำตามที่ผมทำเลยนะ อันดับแรกก็คือให้ทุกคนมาดูนี่ก่อนตรงนี้มันจะมีประตูที่เราต้องใช้กุญแจนะครับ วิธีการแรกเราต้องทำตาม quest เขาก่อนนะ เขาบอกว่าให้เราค้นหาคุกกี้นะครับผม อ่า อันดับแรกเขาบอกให้เราไปค้นหาคุกกี้ก่อน เราก็ดูว่าคุกกี้อยู่ไหนนะครับ หาหาคุกกี้อยู่ไหน คนทุกคนก็เดินตามผมเลยก็ได้นะ หรือจะไม่เดินตามผมก็ได้เพราะผมยังไม่เจอคุกกี้ตอนนี้ นะครับ อ่าคุกกี้อยู่ในห้องนี้นะครับ แล้วก็เดินมาเก็บนะเรียบร้อย ภารกิจมันก็จะติ๊กถูกนะหลังจากนั้นคุณยายก็จะเดินตามเรานะครับผม เราก็รีบขึ้นรีบขึ้นไปนะครับ คือจริงๆแล้วไม่ต้องขึ้นชั้นสองนะครับอันนี้ผมขึ้นให้ดูเฉยๆนะ นี่ ว่าบรรยากาศกุญแจครับวิธีการก็คือ ให้ทุกคนเข้าไปในห้องนี้นะครับ อ่า เข้าไปในห้องนี้แล้วเล่าคุณยายเดินมาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดดปึ้มอันนี้คุณยายตามเราไม่ทันละเดี๋ยวตรงบันไดคุณยายก็ต้องลงเก้าอี้ นะครับ ก็เดินไปทางเดิมทุกคนเดินไปทางเนี่ยทางที่เราไปเอาคุกกี้แหละกุญแจอยู่ทางเดียวกันนะครับ อ่าเนี่ยเดินแล้วเดินไปอีกห้องนึงครับ กุญแจก็น่าจะอยู่ห้องนี้นะครับผมนี่ไงล่ะ หลังจากนั้นเราก็เดิน ไปฝั่งนี้นะเพราะคุณยายน่าจะไปตรงนั้น เราก็จะได้ เอากุญแจได้นะครับ อืมมาสิ เนี่ยทุกคนดิเห็นไหมเรายังไม่เห็นว่ามีคุณยายเลย อยู่ดีมีคุณยายมาเฉยเลยอย่างเงี้ย มาไงก็ไม่รู้ นี่กดไขประตูผมแล้วขึ้นมาบนนี้ แล้วเราก็เล่น ออบบี้ไปเรื่อยๆนะเล่นกระโดดหลบกระโดดนู่นนี่ครับผม ก็เล่นไปเรื่อยๆเลย เนี่ยระวังหล่นก็พอผมข้างล่างมันมีนี่นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าหล่นจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหล่นถ้าหล่นก็คือน่าจะมีจุดจุดเช็คอินมั้งผมไม่รู้นะ แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมไม่หล่นเลยนะครับ ก็ เนี่ยไปเลย เนี่ยแล้วก็เราก็มาข้ามไม้กระดานตรงนี้เนาะ สำหรับผมผมไม่หล่นเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าหล่นแล้วจะเป็นไงต่อนะครับ โอเคก็เดินเลาะๆตรงนี้นะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆทุกคนไข่น่าจะอยู่ตรงสุดทางนะครับ เดินไปเรื่อยไปเรื่อยทีนี้มากดเปิดตรงนี้ครับลงมา ระวังกับดัก อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยๆเดินนะผมไม่ต้องรีบไข่ไม่หนีเราไปไหนแน่นอน เดี๋ยวซิไข่อยู่ไหน ขึ้นบันไดนี่ไป ปึ๊บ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  โอเคทุกคน เนี่ยอุปสรรคเยอะเหมือนกันนะ เมื่อไหร่จะถึงไข่เนี่ยอ่าก็เดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ปึ๊บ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 เนี่ย ปึ๊บอ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปบนกล่องนี้ก็น่าจะเจอไข่ทุกคนผมเห็นอะไรเรืองแสงด้วยเอ้ยยังไงใช่คนเจอไข่แล้ว เอ้ยเอ้ยตึ๊บโอเคได้มาแล้ว ได้เป็นสีฟ้าด้วยโอ้ แมปต่อไปนะครับผม แมปนี้เลย กดเล่นเลยนะครับ พอทุกคนเข้ามาในแมปผมให้ทุกคน เดินตามผมมาเลยเนาะเนี่ย เขาบอกว่าทุกคนจะต้องเข้าแมป The Hatch จากทาง The Hatch เท่านั้น แล้วก็ค้นหาไข่ที่อยู่ในบริเวณนี้เนาะ คือมันก็จะอยู่ในด็อบบี้แล้วแหละครับผมแต่ของผมอยู่ในนี้นะครับอ่าของผมอยู่ตรงนี้หลังหินนี่ แต่ของคนอื่นอาจจะอยู่ที่อื่นครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะอยู่อาจจะอยู่คนละที่แต่ที่นี่ก็คืออยู่ใน ด็อบบี้แน่นอนนะครับ อ่าโอเค ไปกันที่แมปต่อไปนะครับ ตอนนี้สำเร็จภารกิจไปอย่างหนึ่งด้วยนะครับเนี่ย อืมไข่สีเขียวทั่วไป กดวาร์ปมานะครับผม โอเคตอนนี้เราเหลืออีกห้าฟองนะครับ ไปไปไป map ต่อไป map นี้เลยผม map โกโกวากระโดดกระจกเดาๆอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปสนการเล่นเกมของของผมอยู่ตรงนี้นะผมคิดว่าของทุกคนน่าจะอยู่ที่เดียวกับผมก็คือหลังกล่องตรงนี้ครับ หลังกล่องสุ่มที่เป็นรูปงงๆสีรุ้งๆนี่นะ ต่อไปผมแบบนี้นะครับนี่โอ้ย แบบนี้ก็ไม่ยากครับทุกคนแค่ว่าต้องทำภารกิจก่อนถึงจะรับได้เนาะ ก็พอทุกคนเข้ามาแล้วให้ทุกคนไปเจอไปที่รถผมเพื่อทำการ ไปเล่นเนาะ นะครับ หลังจากนั้น เราก็ รอเวลามันนับหมดแล้วมันก็จะวาร์ปเราไปนะครับ รอเวลามันรอเวลามันนับถอยหลัง จนหมดนะครับ ตึบตึบ โอเค ตอนนี้ก็ภารกิจ นั่นคือภารกิจของเรานะผมก็คือการเก็บกวาดขยะเอง ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าต้องเก็บกวาดขยะเท่าไหร่ จนกว่าไข่มันจะโผล่มานะครับ ก็คือเป็นการทำภารกิจเนาะ คือเราทำภารกิจเก็บขยะไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวไข่มันจะโผล่มาตรงชั้นสองนะครับ เนี่ยผมเก็บประมาณสี่กองใช่ไหม อืม เนี่ยเก็บเก็บเก็บไป โอเค เนี่ยผมแล้วก็นะทำความสะอาดไปเรื่อยๆ แล้วก็ไข่จะอยู่บนชั้นสองนะครับ พอเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะ เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปบนชั้นสองนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำภารกิจเก็บกวาดขยะเสร็จแล้วเนาะ มันก็จะมีไข่มาอยู่นี่ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนอยู่ที่เดียวกับผมเปล่า แต่ที่นี่มันต้องอยู่ชั้นสองแน่ครับ เรียบร้อยได้มาแล้วเป็นสีฟ้า โอเค ไปกันที่แมปต่อไปครับผม แมปนี้เลยครับผมที่เหมือนจะมีแมวนอนตายในถังขยะนะครับ ยอ โอเค ให้ทุกคนนี่นะเห็นท่อขึ้นสนิมไหมครับ ให้ทุกคนโดดแบบนี้นะ และโดดไปที่เสาไฟนะครับผม แล้วโดดมาที่ท่อนะครับ ไข่จะอยู่อีกฝั่งกำแพงนั่นเอง ได้มาแล้วนะครับผม อ่า ได้เป็นสีเขียวอีกแล้ววันนี้ ซ้ำหรือเปล่านี้ แมปต่อไปกันเลยนะครับผม แมปนี้ผมขอมาทำให้ดูใหม่นะ เพราะว่าคลิปมันเสียนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปตรงนี้นะ ห้องจับคู่แล้วก็สร้างให้หนึ่งคนนะครับผม แล้วกดคำว่าง่ายนะ และหลังจากนั้นให้ทุกคนเดินตามผมเลยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ขับรถ คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกมมันบั๊กหรือไงนะครับ คือผมจะซื้อถ่านไปใส่รถมันก็ไม่ได้นะทุกคน นี่ป้ายเขาบอกว่า ถนนมันอันตรายเกินไป ไปหาทางขึ้นภูเขา ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเราก็เดินตามไปทุกคนเนี่ย เห็นไหมมันมีไข่ทองทองที่เขียนคำว่า The Hand เราก็เดินตามไปเลยนะครับ นี่มีครับป้ายอันตรายนะครับ คือเราต้องไปขึ้นเขานั่นเอง ไข่ก็จะอยู่บนเขานั่นแหละครับ นี่ เนี่ยผมก็มาปีนเลาะๆตรงนี้นะ อาจจะมีตกบ้าง แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเจ็บหรือเปล่า แต่น่าจะไม่เจ็บนะ ส่วนรถถ้าใครขับได้ก็ลองขับมาครับ น่าจะบั๊กแหละ อ่าขึ้นมาแล้วนะครับผม ขึ้นมาแล้วใครจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ อืม ใครจะอยู่บริเวณ นี้เลยนี่ที่เป็นรังนกเนี่ยนะ เนี่ยใครจะอยู่ตรงกลางนะครับ คลิปผมเสียผมเลยไม่ไม่ได้ให้ดูเนาะ ต่อไปให้ผมเป็นเก้าอี้ที่มีคนกำลังนั่งอยู่นะ ซึ่งอันนี้ก็ง่ายๆทุกคนเห็นไหมเข้าแมปมาก็เจอแล้วทุกคนอยู่ตรงกลางนั่นไง แต่ว่ายังเข้าไปเข้าไปไม่ได้นะครับ ต้องรอให้ถึงรอบเราเล่นก่อนเนาะ ซึ่งคนทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้าไปเล่นรอบเดียวกันเลย หลังจากนั้น เราก็รอมันนับเวลาพอมันหยุดหมุนปั๊บ เราก็ไม่ต้องรีบไปนั่งเก้าอี้นะเราต้องรีบเข้าไปหาไข่นะครับ และทุกคนระวังอย่าไปโดนเก้าอี้นะครับ เพราะถ้าไปโดนเก้าอี้ มันก็จะนั่นแหละ
ต่อไปนะครับผมต่อไปแบบนี้นะนี่แบบนี้
ต่อไปผมนี่เลย
ให้คนกดเล่นเลยนะครับผม
ที่มีหน้าเด็กแล้วก็เหมือนจะข้างหลังหน้าเด็กจะมีอาวุธอะไรมากมายนะ
พอทุกคนเข้ามาในแมปไปใช่ไหมผมให้ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะ
เราก็เดินตามผมเลยนะครับก็เดินไปที่รถนะครับผม
อ่าทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีรถอยู่คันหนึ่งเนาะให้เดินไปตรงรถเลยนะครับ
นะที่เป็นรถ กระบะนะครับคันสีเขียวๆเนี่ย ตรงใต้ต้นไม้นะครับ เหมือนมันจะมีทางลงไปข้างล่างนะแต่ว่าไม่ใช่
เดินมาตรงรถแต่ไม่ใช่ว่าเดินลงหลุมนะครับผม
ลงไปข้างล่างครับ
หลุมอาจจะน่าสงสัยนะแต่ไม่เกี่ยวกับหลุม
ไข่มันอยู่ในรถนั่นเองนะครับผมนี่เลย
ให้ทุกคนเดินไปตรงนี้นะครับนี่ไข่อยู่ในรถนะครับผมนี่เลย
แล้วก็เข้าไปในรถ ไปเอามาเลยนะครับ
นี่ได้แล้ว
เรียบร้อยสีเขียวอีกแล้ว
ต่อไปผมต่อไปแมปนี้เลยนะครับ
แมปต่อไปนะครับผมแมปนี้เลย
กดเล่นเลยเนาะ
แมปทุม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 ซาฮูกะ
พอทุกคนเข้ามาในแมปไปใช่ไหมครับทุกคนเดินไปตรงน้ำตกนะนี่
ทุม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 ซาฮูกะ
เดินไปตรงน้ำตกที่มีนี่นะ
คาบูชิโน่คาบูชิโน่
ที่มีกังหันลมรูปทุงๆนะครับผมให้เดินเข้าเข้าไปในน้ำตกนะครับ
คาบิบาร่าคาบิบาร่า โอเค ให้ทุกคนเดินไปที่น้ำตกนะ
ใครก็อยู่ข้างในนี้เลยนะครับ นี่เลยโอเค
อันนี้คือง่ายทุกคนแบบแบบง่ายๆ
ง่ายๆทุกคนง่าย
เดินเข้ามาในน้ำตกก็เจอแล้วครับ
ปุ๊บ
อ่า
ได้สีฟ้ามา
อย่างที่บอกนะครับทุกคนว่าจะต้องเข้าผ่านแมป
ไปกันที่ไหนต่อไปครับ ต่อไปผมแมปต่อไปนะถ้าใครได้แมปเดียวกับผมผมให้กด
The Hatch เท่านั้นนะ ไม่สามารถจอยกันเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แมปต่อไปก็คือคนที่กำลังประสาน
เล่นเลยนะครับผมแบบนี้นะ ที่มีตัวละครเริ่มต้น
ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอยู่นะครับ
กดจับมือกันแล้วก็มีหน้าตัวละครร้องไห้นะครับพอทุกคนเข้ามาผมให้ทุกคนรอเนาะรอ
ใช่สักเมื่อไหร่แล้ว ก็ พอเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าถึงตาเราแล้วนะครับ นี่ผมนี่คือภารกิจนะครับ
ภารกิจก็คือเขาบอกว่าให้เราเล่นเกมได้
แค่ทุกคน
ยี่สิบห้า คะแนน
เล่น
หรือพูดง่ายก็คือ
ให้ได้ยี่สิบห้าคะแนน
เราต้องได้
อ่า
กี่คะแนนก็ได้ให้ได้ในภารกิจเนี้ย
แค่ทุกคนเล่นเล่นเกมเล่นมินิเกมยังไงก็ได้
สมมติเราได้หนึ่งพันสองร้อย
ให้ได้ยี่สิบห้าคะแนนอย่างต่ำแล้วทุกคนก็จะได้ไข่แล้ว
คะแนนเนี่ย เราก็ได้ไข่แล้ว แล้วแต่ทุกคนนะครับผมขั้นต่ำคือมัน ยี่สิบห้า ไง
เขาบอกว่าเพียงแค่ทำภารกิจ
แล้วยี่สิบห้าไม่ใช่ว่าทุกคนจะจำเป็นจำเป็นต้องเล่นให้ได้ยี่สิบห้า
หนึ่งในสำเร็จ ไปอัญเชิญไข่ของก็คือเนี่ย
นะ สะสมก็ได้ครับอ่า
ทุกคนทำอันไหนก็ได้
มันเรียกว่าเป็นคะแนนสะสมก็ได้
แต่ทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่า
จะเล่นรอบแรกได้แปดก็เล่นต่อไปอีก
ไม่ว่าจะไม่ว่าจะทำอันไหนผ่านอ่ะเราก็ได้ไข่หมดเลยนะ
รอบแรกได้เท่าไหร่รอบแรกได้แปดรอบสองได้เก้าอะไรก็ว่าไปนะครับ
ทุกคนจะชนะไปที่หนึ่งได้พันสองเลยก็ได้เก่งดีนี้
ก็จะสะสมไปเรื่อยๆ
นะครับ
จนไปถึง ยี่สิบห้า นะครับ โอเค ใกล้ถึงรอบแล้วทุกคน
เนี่ยเราก็กดเล่นเลยครับทุกคน
สิบเก้าสิบแปดหนึ่ง
เนี่ยคนเราก็มาเล่นเกมนะครับผมเล่นมินิเกมนะเล่นเกมอะไรนะ
ต่อไปก็จะเป็นรอบของเรานะครับผม
เมื่อเพลงหยุดนั่งบนสิ่งเคเค
นี่ผมผมลงมาเล่นเกมมานะ ดูซิว่าเกมแรกจะเป็นเกมอะไร
ต่อไปเมื่อเพลงหยุดนั่งสิ่งที่ฉันบอก
นั่งบนหิน อ๋อ ภารกิจคือให้เรานั่งบนหินทุกคน
โอเคนั่งเลยนะครับผมเพลงหยุดแล้วเนาะ
ถ้าเรานั่งได้เราก็จะได้คะแนนนะครับผม แต่เมื่อกี้ผมไม่รู้
ก็เปิดเสียงเกมด้วยนะครับผมได้จะได้ยินเสียงเพลงนะ
ผมไม่เคยเล่นเกมนี้ไง โอเคครับเราทำตามที่เขาบอกนะครับ
โอเค
เขาบอกว่านั่งบนลูกบอล
เนี่ย
แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจไง ผมก็ไปนั่งบนเก้าอี้
ปึ๊บปึ๊บ โอเค
ต่อไป เขาบอกให้ เขาบอกให้นั่งบนกระบองเพชร
ก็คือเกมนี้มันไม่มีตายนะแค่ว่ามีได้คะแนนน้อยได้คะแนนเยอะอะไรประมาณนั้น
อ๋อกระบองเพชรมีอันเดียวทุกคนเอาดิ
นั่งได้ก็ได้คะแนนเยอะนะไม่ได้ก็ได้คะแนนน้อย
เอามีสองอัน
นะ
ยังไม่เข้าใจเกมนะครับผมเราก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ
อะไรอะ อ๋อ คล้ายๆนี่ทุกคนอะไรนะ
ต่อไปครับผมนี่เป็นโบว์ลิ่งนะครับผม
โบลิ่งโบลิ่งเออโบลิ่ง
ก็คือเราเล็ง เล็งแล้วก็ยิง
หัวเราเป็นโบลิ่ง และไอ้พวกนี้มันเป็นหุ่นนะครับ
ปึ้มบึ้มบึ้ม บึ้ม ตัวละหนึ่งคะแนนนะครับผมเป็นโบว์ลิ่งนะครับ
ไปเลยไปเลย
ปึ้ม ปึ้ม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 
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ปึ้ม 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 ปึ้มปึ้มปึ้ม
โอเค เกมต่อไปเกมอะไร
ตึบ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 ตุ่มได้ทีหนึ่งตอนนี้
สีฟ้าชนะอีกแล้ว มันเป็นเกมแบบทีมครับแม่
ตึบตึบตึบ
ผมทีมสีแดงนะครับ
ตึบตึบโอเค
แต่เอาคะแนนให้มันได้ยี่สิบห้าพอครับผมยังต่ำนะครับ
ทีมสีฟ้าชนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ผมนั่นเอง
มันจะเท่าไหร่อ่ะ มาทุกคนมา เดี๋ยวซีเล่นไงเล่นไงเล่นไง
แล้วก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ
เกมอะไรเอ่ย
ถึงจะได้คะแนนน้อย แต่ก็เล่นไปเรื่อยๆก็จะได้ยี่สิบห้านั่นเอง
อันนี้คือเกมแบบเดี่ยวนะครับ เตรียมกินสิ่งที่ฉันบอก ทาโก้ทาโก้ไหนอะ
อ่าเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อย
เอ้ยเจอทาโก้ทาโก้ทาโก้
ดูสิ
ทาโก้ทาโก้ทาโก้ ทาโก้ทาโก้
เกมต่อมาผมเกมอะไรเนี่ยเกมกินทาโก้
ทาโก้ทุกคนทาโก้เอากล้วยกล้วยกล้วย
ก็เนี่ยทาโก้ยังไงเจอแล้ว
ปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก
นี่ พอเรากินทาโก้ปั๊บ
ปลาหมึกปลาหมึก
เราก็จะได้คะแนนนะทุกคน
ปลาหมึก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  ปลาหมึกโอเค
นี่เอาเขาบอกกินกล้วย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  ผมไม่ทันไง ต่อไปเขาบอกไอ้กินปลาหมึกนะครับ เออ นี่ผมได้สองเห็นไหม
ต่อไปอะไรเนี้ย
ผมไม่ทันไง
หาคนที่มีห่างให้เจอ
ต่อไป
คนที่มีห่าง
ต่อไปเกมอะไรเอ่ย
คนไหนมีห่างเอ้ยนี่ไง แล้วก็เดินไปมั่วๆก็ได้มั้งทุกคนใช่ไหม
ต่อไปเกมหาคนที่มีหางนะครับผม
เดินไปมั่วๆเลยเออแล้วก็เดินไปมั่วก็มั่วก็ได้
ไหนดูซิคนที่มีหาง
แค่ว่า ไปเดินซ้ำๆอะเออเนี่ย
อ่าแซนต้าแซนต้ามีหางนะ
เรา
ไหนอะ
หนึ่ง
ก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับ
เซนต้าเซนต้า
ให้ให้ให้ อ่านี่นะ
นั่งไม่ได้อะ
นี่นะ
ผมเนี่ยไปเรื่อยๆ
อันนี้
คือเราให้เดินไปชนเขานะ
ไหนมีใครมีหางอีกไหม
เดินไปชนคนที่มีหาง
นี่นี่นี่ คือเราไม่ต้องมองแล้วทุกคนเราก็เดินไปชนมั่วๆแหละ
โอเค เกมต่อไปเกมอะไรเอ่ย
ต่อไปนะครับ
ผมก็ได้เรียบร้อยแล้วผมนี่นะ
อันนี้ผมผมได้มาทั้งหมดยี่สิบแปดคะแนนเนาะ
จากนั้นเราก็กดมาที่การฟักตัวนะแล้วก็กดมารับภารกิจครับ
อย่างที่บอกว่าไม่ต้องได้คะแนนเยอะก็ได้นะครับสะสมก็ได้ เราก็กดรับมา
เรียบร้อยเนาะ
จากนั้นไข่จะถูก drop มาอยู่บริเวณป้ายนั่นเองครับผม
พอเรากดแล้วปั๊บก็จะมีไข่เด้งมาตรงป้ายนะครับผมให้เรากดเก็บเลย
เออเนี่ยได้มาแล้วนะครับ
ได้มาแล้ว คือไม่ต้อง โอเคทุกคน พอทุกคนดูมาถึงตอนนี้นะ
ไหนดูซิ
ผมอยากจะถามทุกคนว่า ทุกคนได้ทุกคนเหลืออีกกี่ฟองแล้วนะซึ่งผมคิดว่า
ต่อไปเกมต่อไป ตอนนี้ผมเหลืออีกฟอง เอ๊ะอีกสองฟองนะครับ
ทุกคนก็คงจะครบแล้วแหละ
ก็คือเหลือฟองสีทอง
นะ หรือใครที่เพิ่งมาทำแล้วดวงซวยมากๆก็มาดูของผมเลย
กับฟองสีฟ้านะ สองฟองนะครับ
แล้วเหลืออีกสองฟองนะครับ
อ่า
เดี๋ยวกดรับภารกิจตัวนี้ก่อน
นี่ โอ้ย สำเร็จภารกิจเลยทุกคน
นักรวบรวมไข่แห่งความมืดอ่ารับสิทธิ์ไปเลย
นักรวบรวมไข่แห่งความมืด ก็คือเรารวบรวมไข่มาได้เยอะเลยนะครับก็เลยสำเร็จภารกิจเนาะ
ได้ไหม เราได้ฟองไหนมาเนี่ยซ้ำแน่เลยทุกคนดูสิ
แต่เมื่อกี้มันซ้ำนะครับ
ซ้ำครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการรวบรวมไข่เป็นสีทองเนาะ
ที่ได้มาจากภารกิจก็ซ้ำ เดี๋ยวเราจะ ไป
ให้หันหลังกลับมานะครับผมจะผม
ทำการ ลองผสมไข่ผมก็คือเอาไข่สีฟ้ามาผสมเป็นสีทองนั่นเองเนาะ
ไปเราจะไปรวบรวมไข่กันนะครับ ว่ายน้ำไปปุ้มปุ้มปุ้ม
น่าจะพอแหละ เราก็จะได้เหลือไข่อีกฟองเดียวนั่นเองในการหา
เราจะเอาไข่สีฟ้ารวบรวมเป็นสีทองเนาะ ปุ๊บกดใช้นะครับ
แล้วก็กดไปตรงนี้แล้วก็
สีเขียวทองไหมเนี่ย
กดรวบรวมไข่ นะครับ อ่ะ
เออ สีเขียวสี่ฟองก็ได้เหรอ
เอ้ยไข่สีเขียวก็พอเอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวเราลองสีฟ้านะครับสีฟ้า
แต่เดี๋ยวเอาไข่สีฟ้าก่อนนะครับ
สีฟ้าจะได้ได้เป็นสีทองนั่นเอง
กดรวมเลยเนาะ
อ๋อสีฟ้าสองฟองเองเหรอ
อ๋อใช้สองฟองเองทุกคนก็พอแล้ว
โอเค
ก็ได้เป็นสีเหลืองทองแล้วนะครับผม
ได้มาแล้ว
ตอนนี้เท่ากับว่า อ่า แล้วกดรับภารกิจไปอีกอีกสองฟองนะครับ
ปึ๊บ กดรับสิทธิ์ไป ยังไง สองฟอง
สองฟองนี้ก็ซ้ำเหมือนกัน
ยังไง โอเคผมเหลืออีกหนึ่งฟองนะ ดูซิว่าไข่เขียวมันได้แบบ
ส่วนสีเขียว สีเขียวนี่
ใช้แค่สี่ฟองเหรอ โอเค แล้วกดรวบรวม
ไม่ได้นะทุกคนนะ
ปึ๊บ
สีเขียวได้ซ้ำนะครับ
ได้ซ้ำอีกแล้ว ปึ๊บ
โอเค ได้ซ้ำอีกแล้ว
ยังไม่ได้อีก
ดูสิคนเหลือเหลือนี่เหลืออีกฟองหนึ่งนะครับ
เก็บทุกคนไปเล่นต่อครับ ครับ
ต่อไปแมปแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม วิธีการก็คือให้ทุกคนหยิบจานมาก่อนอันดับแรก เราจะต้องไปเสิร์ฟลูกค้าให้หมดทั้งหมดสามจานนะครับ โดยสิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือการทอดเนื้อเนาะ ต้องทอดให้ได้เกรด พรีเมียมนะครับ ถึงจะสามารถสำเร็จภารกิจได้ นี่ผมเราก็รอเนื้อย่างเสร็จก่อนนะ ทิ้งไว้เลยนะครับ จนกว่ามันจะติ๊กลูกศรสีเขียวขึ้นมา
ตุ๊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 หน่อย
พอมันติ๊กลูกศรสีเขียวเสร็จแล้วปั๊บเราหยิบขึ้นมา
ไอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊หน่อย
จากนั้นเอาไปใส่แฮมเบอร์เกอร์นะครับ
ไอ้ตุ๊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 หน่อย
ต่อไปเราก็ทำตามที่ลูกศรบอก
เฮ้ย
ก็
ตู
ใส่
ไม่ตู
ชีสเนาะ ใส่ไปครับ หลังจากนั้นก็ใส่หัวหอมนะครับ เนี่ยตามที่เขาบอกเลย แนะนำว่าให้เลือก ที่ลูกค้าสั่งนะครับ ให้เลือกอันที่มันง่ายๆได้เสร็จไวๆนะครับ ไม่แบบว่าไม่ต้องใส่อะไรเยอะ แค่สามจานอะไรเงี้ย แต่นี่ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ถือไปเสิร์ฟไปเลย แล้วก็ ต้องเสิร์ฟให้ถูกคนด้วยนะ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ นี่แล้วก็เอาไปวางไว้ดีๆ แล้วกดปล่อยนะครับ นี่ผมได้ไปแล้วหนึ่งนะครับ เหลืออีกสอง ไปทำต่อให้ครบนะครับ ครบแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเค เหลืออีกสองนะทุกคน
มาคนสุดท้ายแล้วคน
อ่า ตอนนี้ผมก็เหลืออีกหนึ่งนะครับ ปึ๊บ
นี่ครับคุณลูกค้า
กดวางไปเรียบร้อยเราวางปั๊บเราได้ปั๊บเลยนะครับ
เรียบร้อยคนพอเราเสิร์ฟเสร็จแล้วปั๊บครบสามสามคนเนาะ
เด้งเข้าตัวเลย
เราก็ได้แล้วผมไข่สีเขียวซึ่งมันซ้ำนะครับ ไปแมปต่อไปครับ
ไปกันต่อครับ
แมปคุณยายแกนนี่ครับผม
แมปต่อไปจะเป็นแมปคุณยายเกนนี่นะครับผม
คลิปมันเสียเลย นี่ ของผมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลย
คลิปเสียนะครับผมเจอตรงนี้เนาะ
ปึ๊บ
ผมคิดว่าแต่ละคนน่าจะเจอคนละที่กับผม
ได้ซ้ำอีกแล้วเป็นสีเขียวนะครับ
แต่ที่แน่มันก็อยู่ในมินิเกมของยายเกนนี่นั่นเองนะครับ
ไปกันที่แบบต่อไปเลยครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เหลือมีตัวเลือกไม่เยอะแล้ว
แมปต่อไปก็คือแมปนี้เนาะ
แมปนี้นะครับทุกคน แมปนี้ขึ้นในบนชั้นสองนะครับ อ่า ถ้า ถ้า อันนี้แมป แมปนี้คลิปเสียนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังก็คือ พอทุกคนเข้าไปในแมปแล้วใช่ไหมจะพอทุกคนเห็นบันไดนะครับ ให้ทุกคนขึ้นบันไดไปเลย มันจะอยู่บนชั้นสองเลยครับ ลองหาดู เดินวนๆที่มันเป็นวงกลมอ่ะ นั่นแหละผมมาอยู่บนชั้นสอง ส่วนแมปคุณยายแกนนี่ก็เรียบร้อยเนาะ แต่มันก็ซ้ำมาผม ผมขาดฟองสีฟ้าอีกฟองเดียว ไปกันต่อครับผม ไปต่อที่แมปนี้นะ ไปด้วย ตอนนี้ผมเหลือตัวเลือกน้อยทุกคน เพราะว่าที่เหลือผมยังทำไม่ได้นะ ตอนนี้ผมเหลือสองตัวเลือกแล้วนะ เนี่ย มา ที่เดี๋ยวผมต้องไปหาด้วยตัวเองแล้วนะครับ เพราะว่าคือแบบว่า อย่างที่ผมบอกเนาะ อันไหนที่ผมหาเจอผมก็จะอัดให้ดู อันไหนที่ผมหาไม่เจอก็จะข้ามนะครับ แต่ผมจะเรียงไปเลยเนาะ โอเค แมปนี้ดูซิว่าจะเจอไหม พอทุกคนเข้ามาในแมปใช่ไหมครับ เดินตามผมเลยเนาะ นี่ผมเดินไปตรงน้ำตกนะครับ เดินไปตรงน้ำตกเลย เนี่ยมีเพื่อนเราเดินไปตรงน้ำตกแล้วก็เดินตามเข้าไปเลยเนาะ มีคนไข่อยู่นี่เลย เออ เออ ละครดวงผมทำไมมันเกลือแท้ เดี๋ยวผมจะลองมาทำการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ขอแลกเปลี่ยนหน่อย โอเค เพื่อจะให้สีทองมาเลยนะ ให้ได้ด้วยอ่ะ ให้ได้ด้วยอ่ะ มีให้เพื่อนมีไหม มีให้เพื่อน มาทุกคนมา ผมคงจะต้องย้อนกลับไปเล่นแบบที่ผมผ่านๆมาแล้ว ถึงจะหายากกันแต่ก็ต้องหาให้เจอทุกคน เพราะว่าดวงผมเกลือมากเลยตอนนี้ ขาดสีฟ้าอีกอันเดียวเอง กดเล่นเลยนะครับผม เนี่ยทุกคนเราก็รออยู่ในห้องนี้ผมจนกว่าจะถึงตาเราเล่นเนาะ ตอนนี้ก็ถึงตาเราเล่นแล้วนะครับผม ผมจะเดินไปอย่างนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรื่องแต่งตัวนะไม่ต้องสนเราเดินตรงมาเลยครับ เดินตรงมาเลยเดินไปหาไข่ก็พอ ไปไปไป ไงทุกคนเห็นทุกคนเห็นไข่ไหม ไข่อยู่นั่นไงคน เดี๋ยวเข้าเราค่อยเราต้องรีบเดินไปนะครับเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนเนาะ ถ้ามันหมดเวลาแล้วก็จะ หยิบไม่ทันแล้วเดี๋ยว เราก็ต้องไปรอรอบใหม่ผมซึ่งมันนานเนาะเขาเขาเขาทุกคน ไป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  เดี๋ยวเพิ่งหมดเวลานะไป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  เออซึ่งมันเป็นสีเขียวมันซ้ำอีกแล้วเยี่ยมไปเลยเกมโอเคทุกคนผมผมก็ยังดวงเกลือเหมือนเดิมเนาะงั้นเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปเล่นแมปที่ผมผ่านผ่านมา เริ่มจากแบบนี้นะผมนี่นะ ผู้ชายโดนอะไรยิงเนี่ยโอเคกดเล่นเลย พอทุกคนเข้ามาในแบบใช่ไหมครับให้ทุกคนเดินตามหาไข่นะผมคิดว่าของแต่ละคนน่าจะอยู่คนละที่กันครับ ของผมอยู่ตรงนี้นะ นี่ สีเขียวอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองทำการแลกเปลี่ยนไข่นะครับ สีเขียวเนาะ โอเคกดรวบรวมเลย ยังไง ซ้ำ มันซ้ำอีกแล้วทุกคนผมทำไงเนี่ย เนี่ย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 ฟองนะ ทำยังไงดี มาดูผมได้ไข่สีทองมาสี่สี่ฟองแล้วคิดเอาแล้วกัน เกลือมากเลยทุกคน ต่อไป ผมจะลองแบบนี้นะครับ กดได้เลย ต่อไปแมปนี้นะครับตอนนี้นะแบบนี้นะ โอ้ยผมคงต้องเล่นหมดเลยมั้งเนี่ยซ้ำนั่นแหละ พอทุกคนเข้ามาในแมปผมให้ทุกคนกดเข้าเพื่อจะทำการเล่นเกมเนาะ เนี่ยให้เข้าให้ทุกคนเข้ามาในนี้ครับ แล้วก็รอให้คนครบเนาะ คือมันอยู่ในมินิเกมนะครับเดี๋ยวเราเอ๊ะใช่มันอยู่ใน มันอยู่ในเกมนั่นแหละ ใกล้เต็มแล้วนะครับทุกคนนี่ตอนนี้เหลือเวลาอีกห้าสี่ สามสองหนึ่งเกมเริ่มครับ แล้วทุกคนมาแล้วทุกคนกดกดเปิดประตูนี้นะ อ่า แล้วเราก็กดขึ้นชั้นสองมันครับ นี่มาตรงนี้นะคนตามผมมานะครับ อืม อืมผมจะผมขอตีประตูหน่อย แต่แล้วโอเคแล้วคนก็ขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราเลาะไป ปึ๊บ มันก็จะร่วงอย่างนี้ ผมมองไม่เห็น เอาใหม่ทุกคนนี่แล้วก็มาตรงนี้นะครับ โอเคมาทุกคนเนี่ย เออแล้วขึ้นเป็นไงต่อเนี่ยโอเคกดตรงนี้นะครับกดขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บเอ้าขึ้นไม่ได้ ใครอยู่เนี่ยทุกคน ผมจะเอาไงเนี่ย ตามนั้นแหละ แล้วมันก็ซ้ำอีกแล้วนะครับ ต่อไปทุกคนแมปนี้เลยนะครับผม มันที่เป็นรูปหมายเนาะ กดเล่นเลยนะครับ พอทุกคนเข้ามาในแมปก็ให้ทุกคนเดินตามผมเลยเนาะ ก็เข้ามาในบ้านหลังนี้ เอ้ย เข้ามาในตึกนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดไปนะครับ ขึ้นบันไดให้ไปถึงดาดฟ้าเลยนะ ชั้นสามนะครับ ตึบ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 ชั้นสองนะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย อ่า โอเค ผมขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาถึงแล้วไข่อยู่ในบ้านหมาเนี่ยครับ บ้านตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบ้านหมาหรือมันเป็นศาลาอะไรสักอย่าง เนี่ย ปุ๊บ และก็ได้เป็นสีเขียวมาอีกแล้ว เกม ไอ้ได้สีฟ้า โอ้โห ตอนนี้ผมได้แต่สีเหลืองกับสีเขียวทุกคน สีฟ้าเงียบเลยอะ ต่อไปแบบนี้นะผมนี่นะ อีกฟองเดียวเอง จี เอ็ม ให้โปรดแล้ว จากนั้นเราก็กดเลือกเราจะเอาไหนนะ แล้วแต่ทุกคนนะครับ แล้วก็เดินตามผมมาเลยเนาะ เราจะเดินไปตรงจุดที่มีไข่นะครับ ดูซิอยู่ไหนอยู่ไหน ผมจะลองเดินเข้าไปในนี้นะอยู่ในนี้มีไหม อ่า อยู่ในนี้ สีฟ้า เอาแล้วสีฟ้า เอ้ยเดี๋ยวนะ พิมาน ซ้ำมาดิ โอ้ยทุกคนมันไม่ซ้ำ ในที่สุด ในที่สุดผมก็ครบแล้ว ครบแล้วสินะ จบหรือยัง อวสานแล้วสินะ เออ วาร์ปไปเลยแล้วกัน วาร์ปไป จบสักที ในที่สุด ในที่สุดมันก็จบสักทีนะครับทุกคนเนี่ย แล้วก็ไปตามที่มันชี้เนาะ โอ้โห หัว ไอ ไอภารกิจหัวใจก็ไม่ยากนะ ไอภารกิจพระอาทิตย์ก็ไม่ยากนะทุกคนนะ แต่ไอภารกิจพระจันทร์เนี่ยเกินไปแล้ว มันเกลือเกินอะ โห เครียดเลย ถ้าจะยากขนาดนี้นะ ผม ผมจะดูถูกมันมากเกินไป ที่ว่ามันง่ายกว่าเดินหันไปใกล้ชั่นอะ มันมาติดตรงที่ว่ามันซ้ำ
แล้วก็กดตกลงนะครับผม กดตกลงเลย อ่า กดตกลงเสร็จแล้วเราก็เดินตามไปที่เขาบอกนะครับผม นี่ เอาไข่ไปฟักเนาะ แล้วก็กดไปวางเลยครับ หลังจากนั้น เราก็กดรัวๆเหมือนเดิมเนาะ ปุ๊บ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  บอกเลยว่าไอ้พระจันทร์เนี่ยยากจริงนะครับผม โอ้โห ยากจริง อะไรของเขาเนี่ย ยากเกิน เรียบร้อยครับผม แล้วสิ่งที่เราได้มานั่นก็คือเจ้านี่นี่เอง หางปลา ในที่สุดได้มานะครับผม บอกเลยโคตรยาก แต่ผมคิดว่าทุกๆคนน่าจะโชคดีครับผม โอเคผม เดี๋ยวเราจะไปรีวิวเนาะ ส่วนภารกิจครั้งหน้าก็คือไอ้รูปไฟนะผมหวังว่าอันนี้รูปไฟเราได้ไปสามฟองแล้วนะ จากการทำภารกิจนะครับผม เนี่ยทำภารกิจนะครับผม ได้ไปตั้งสามฟองนะ เดี๋ยวเราก็ไปเล่นมินิเดี๋ยวเราไปเล่น map นั้น map อื่นๆอีกนิดหน่อยเราก็ได้ละ แต่ว่าไอเนี้ย ไอเนี้ย ยากจริงทุกคนดู ดูดิ ซ้ำมากี่ฟองดูดิ โดยเฉพาะไอ้สีทองเนี่ย สีทองได้ซ้ำตั้งสี่ทองนะ เอ๊ะสี่ฟองนะครับ